สวัสดียามเช้าอันสดใสที่สถานีรถไฟบ้านนา ผมช่องตามารถไฟ Channel Channel รถไฟที่ให้ท่านคิดซะว่าผมพามาดูรถไฟครับ วันนี้ พามาต่างที่ต่างถิ่นกันสักหน่อย เราจะไล่ดูรถไฟตั้งแต่สถานีรถไฟบ้านนา เขาพลู เขาวัวควาย สุราษฎร์ธานีและสถานีมะลวนครับในวันนี้ เช้าวันนี้ครับดูรถไฟสักสองขบวนที่สถานีบ้านนา มีด้วยกันจำนวนสองขบวนด้วยกัน นั่นก็คือขบวน สี่สี่เจ็ด ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลก ขบวนที่สองเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า จากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ในระหว่างที่รอขบวน สี่สี่เจ็ด เข้าสู่สถานีรถไฟบ้านนา ยามเช้าวันนี้พามาดูบรรยากาศ เช้าสดชื่นของสถานีรถไฟบ้านนากันก่อนครับ ได้เห็นวิถีชีวิตผู้คน ที่มาจับจ่ายใช้สอย ตลาดอยู่ข้างหลังสถานีรถไฟบ้านนาครับ โดยบริเวณตรงข้ามกับตัวอาคารสถานีรถไฟ ตรงนี้จะมีทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ของชาวบ้านบริเวณแถบๆนี้ครับจอดกันด้านหน้าเต็มหมดเลย แล้วก็เดินข้ามทางรถไฟเพื่อไปยังตลาดที่อยู่ด้าน ด้านหลังของสถานีครับ ตัวสถานีรถไฟบ้านนาจะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนา อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี อยู่ระหว่างสถานีรถไฟเขาพลูระยะทาง เก้าจุดแปดเจ็ดสี่ กิโลเมตร และสถานีห้วยมุดระยะทาง เจ็ดจุดสามสามสาม กิโลเมตร ตรงนี้คือกำหนดเวลาเดินรถของสถานีรถไฟบ้านนา สถานีนี้มี จอดด้วยกัน หก ขบวน ตามภาพเลยครับ ตั้งแต่ขบวน สี่สี่เจ็ด หนึ่งหกเจ็ด สี่สี่ห้า สี่สี่หก สี่สี่แปด และขบวน หนึ่งหกแปด ปิดท้าย เดินออกมาจากตัวอาคารสถานีรถไฟบ้านนา บริเวณนี้ก็จะมีรถของชาวบ้านครับมาจอด อยู่ จอดรถเสร็จแล้ว ก็จะเดินจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดครับ ตามที่กล้องแผนไว้ ตรงนี้มีตลาดอยู่ นี่ผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่ก็ไม่ทราบกันนะครับว่าตลาดบ้านนานั้นมีวันไหนบ้าง เดี๋ยวเรารับชมขบวนแรกเป็นขบวน สี่สี่เจ็ด ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีสุไหงโกลก ทำขบวนเข้าสู่สถานีบ้านนาครับ ไม่นานแล้วครับขบวน สี่สี่เจ็ด จะเข้าสู่สถานีบ้านนา ห่วงทางสะดวกเรียบร้อยแล้วครับ หกนาฬิกากับอีกสี่สิบสองนาที ที่สถานีบ้านนาขบวนแรกนะครับที่จะเข้าสู่สถานีบ้านนาเป็นขบวนรถ ท้องถิ่นที่ สี่สี่เจ็ด ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีสุไหงโกลก วันนี้ที่สถานีบ้านนา การโดยสารนะครับก็พอสมควรเลย คนขึ้นขบวน สี่สี่เจ็ด กันเยอะนะครับเช้านี้จากที่ดูๆมา ปล่อยขบวน สี่สี่เจ็ด ออกจากสถานีบ้านนา ขบวน สี่สี่เจ็ด ออกไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับตอนนี้ห่วงทางสะดวกของขบวน แปดสิบห้า รถด่วนนครครับต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช อีกสักครู่จะผ่านสถานีบ้านนาครับ เจ็ดนาฬิกาตรง ขบวนที่เข้าสู่สถานีบ้านนาเป็นขบวน แปดสิบห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ดูขบวนรถไฟที่สถานีบ้านนา กันสองขบวนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตามขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ที่สถานีรถไฟเขาพลูกันต่อเลยนะครับ จากบ้านนามาสู่สถานีเขาพลูครับระยะทาง เก้าจุดแปด เจ็ดสี่ กิโลเมตรสำหรับทางรถไฟนะครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ครับรอหลีกขบวน หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง ตอนนี้รออยู่ในทางที่สองครับ มาถึงได้ไม่นานครับเมื่อสักครู่ เดินดูริ้วขบวน เจ็ดเจ็ดแปด กันดีกว่าครับ นี่ริ้วขบวน เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ มีรถตู้เย็นด้วยนะครับ เป็นรถไว้แช่สำหรับ พวกอาหารที่ว่าต้องการควบคุมอุณหภูมิครับหรือว่าสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมินะครับ จะมีตู้เย็น มีเครื่องทำความเย็นอยู่นะครับ วันนี้มีด้วยกันห้าตู้นะครับนี่ ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับตู้ตู้นี้ โอ้วันนี้เจ็ดเจ็ดแปดมายาวพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนหนึ่งหกเจ็ดผ่านสถานีรถไฟเขาหัวควายมาแล้วครับ ไม่กี่อึดใจขบวนหนึ่งหกเจ็ดก็จะผ่านสถานีเขาพลู โดยมีขบวนเจ็ดเจ็ดแปดรอหลีกอยู่นะครับ
เดี๋ยวหลีกกันเรียบร้อยครับเราจะไล่ขบวนเจ็ดเจ็ดแปด ไปถึงบ้านทุ่งโพเหมือนเดิมนะครับ ห่วงทางสะดวกของขบวนหนึ่งหกเจ็ด แขวนที่เสาไว้เรียบร้อยครับรอขบวนหนึ่งหกเจ็ดวิ่งผ่านสถานีเขาพลู มาแล้วครับขบวนหนึ่งหกเจ็ด สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีกันตัง อ่าอย่ามัวช้าๆเลยนะครับเดี๋ยวไปที่สถานีสุราษฎร์ธานีเลยดีกว่า จากเขาพลูสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดกำลังเข้าสุราษฎร์ธานีครับ ออกมาจากด้านเหนือของสถานีมะลวนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูขบวนเจ็ดเจ็ดแปด ให้เราทิ้งท้ายกับคลิปขบวนเจ็ดเจ็ดแปด ผ่านสถานีมะลวนครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดกันเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟ Channel ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้